กลับกันมาอีกแล้วกับเกมนี้ โอ้โห เสียงนี่กูแหบไปทุกวันเลยเนี่ย ช่วงนี้ไอเยอะนิดหนึ่งฮะ โอเคผมแกสวัสดีครับวันนี้ผมก็ผัดนะฮะ Anomaly Anomalous Coffee Machine กลับมาอีกแล้ว ใน part ก่อนเนี่ยผมเล่นได้ประมาณหนึ่ง แล้วก็คราวนี้เนี่ยตัวเต็มมันมาแล้ว ลงใน Steam มาด้วยราคา สองร้อย กว่าบาท แสดงว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะมีคอนเทนต์มากขึ้นฮะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมากขึ้นขนาดไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะมาไล่เก็บอันที่มันน่าสนใจแล้วกันนะ แบบพวกฉากตายอะไรประมาณนี้มันมีเยอะนะไอ้พวกฉากตายอ่ะเนี่ยผมจะหาเก็บทั้งฝั่งของโฮลุแล้วก็ฝั่งของตัวผู้เล่นเลย ซึ่งถ้าไหนมันมันมันเกินไปเนี่ยผมก็ตัดออกอะนะ เข้าใจกันด้วย อันนี้เนี่ยกูรู้สึกมันก็พระเอกมันมันไม่ใส่กางเกงเลยคุณดูดิ <laughs> อย่างว่าเนาะไอ้ตัวเกมเนี่ยมันคือ base เกม เกมอย่างนั้นน่ะเออ ถึงมันจะไม่ได้เจาะจงก็เถอะแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะมีฉากอย่างนั้น เพราะงั้นเนี่ยผมจะเลี่ยงๆแล้วกันนะ เพราะงั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่า เฮ้ยเอา continue ดิ คราวนี้ผมจะดูตัวของชีตนะเขาโอ้โอ้เดี๋ยวมันเริ่มเยอะตรงนี้เนี่ย ผมจะดูชีตแล้ว ไอชีตที่เขาบอกว่าทำอะไรได้อันไหนอ่ะ อันนี้คืออะไรวะ No form is calling save favorite form อ๋อหมายความว่าจะเลือกฟอร์มที่เราชอบได้เหรอ shape shifter เอ๋โอ้โหอะไรอาชีพมันขึ้นรัวๆเลยวะเนี่ย เอาเป็นว่าซีนแรกของตัวละครตายเนี่ยได้ไปแล้ว Dead Pressure เหรอเอ๊ะโอเค ไอ Dead เนี่ยเราได้ไปแล้วก็คือเป็นฉากที่ตัวละครคือมันจะหายใจไม่ออกแล้วก็ตาย แต่ว่านี้ล่ะ เฮ้ยมีคำให้เลยวะมันคือมันคือคำว่าอะไรวะระเบิดจากภายใน น่าจะเป็นฉากระเบิดป่ะที่เหมือนเราให้ระเบิด <coughs> ใช่ปะเนี่ยฉากระเบิดโอ้ยโอ้โหเสียงกูก็ไม่มี เชี่ยมันโดนดูดน้ำออกจากร่างกาย แห้งตาย รวดเร็วมากฮะ คราวนี้เฮ้ย ฉันตายแล้วเหรอเนี่ยฮะแย่จริงเลย อ้าวเดี๋ยวมึงเป็นใครเนี่ย กลายเป็น Dead เลยเหรอ แบบว่า Ripper โอเค แก้วแรกแบบรวดเร็วฮะ แก้วที่สอง knowledge ชื่อฉากไตก็คือ Burn Explosive อะคุณที่ดูแล้วกัน สมองระเบิด เจ้าช่วย คือกูพอคิดภาพบอกนะว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่ามันจะเป็นยังไงวะ อือหือระเบิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันเข้ามาในหัวของฉันเลยอะโอเคชิบหายแล้วเนี่ยปุบมันเยอะเกินไปใช่มาหยุดที โอ้โอ้โหดไปเปล่าวะ เฮ้ย นี่มันช่วงต้นคลิปด้วย YouTube มันยิ่งอ่อนไหวอยู่ เอาอะไรมาใส่ช่วงต้นคลิปเนี่ย โอ้โห ฉากจบที่สอง สามดิ Burn Explosive คราวนี้เป็น Gravity ฮะ Crashing โดนบทละเอียดเลยเหรอแล้วโหดเกินไปปะวะ ถ้าโดนเหลียวไม่แปลกใจแต่ก็ผมจะพยายามทำให้มันไอ้นี่สุดแล้วกันฮะ มา Gravity เอ๊ะนั่นอะไรอ่ะฉันรู้สึกเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยมันโดนดูดลงไปข้างล่างอ่ะ มันหนักขึ้น อย่างกับว่าฉันกำลังดูดถูกถูกดูดให้ติดกับพื้น โอเคหน้าอกรู้สึกแน่น แล้วทุกอย่างมันก็เริ่มมืดลงเรื่อยๆแล้วฉันอะไรเป็นอะไรไปเนี่ยอ้าเสียไปเบ้โอ้อ๋ออันนี้มันเคยเราเห็นแล้วปะวะ โอ้ shit โอเค อันต่อไปเป็นกฎก็เคยเห็นแล้ว black hole ก็เคยเห็นแล้ว Give her root to cup of fire burning เหรอ อืม เป็นอะไรที่ดูปกติสุดแล้วนะ แก้วแรกอาจจะรู้สึกร้อนเฉยๆป้าแบบว่าโอ้ยรู้สึกร้อนอกจังเลยอ้าวเฮ้ย เปลี่ยนร่างว่ะเออนี่มันคือสภาพของคนที่บาดเจ็บจากอาการไฟไหม้เลยปะเนี่ย เฮ้ย ไอ้ไอ้อ่าโอ้ย อันนี้ดูปกติดี ดูปกติดี ดูปกติดี โอเค อย่างน้อยมันก็ดู safe safe อยู่ฮะ Explosive อันนี้เคยดูไปแล้ว Burning Vampire Give Vampire Holu Blood to a Cup of Sunlight อ๋อ ก็คือมีฉากตายจากแบบว่าฟอร์มอื่นด้วยอย่างนี้เหรอ สูตรว่าเราทำให้เธอเป็นแวมไพร์แล้วเราให้น้ำ sunlight ไปเนี่ยเธอก็จะตายเหรอ Blood B L O O D โอ้มีหน้าแวมไพร์ด้วยอย่างนั้นมึงกินเลือดมันกลายเป็นแวมไพร์เหรอวะ ถ้าคนปกติกินเลือดมันน่าจะไม่รู้ดิ ติดติดเชื้อโรคจากเลือดคนวันนี้ปะปุ่ม อ๋อ แวมไพร์คราวนี้ก็เป็น sunlight เอาละได้เวลาเผาแวมไพร์แล้วฮะ ให้ garlic ได้ปะ <laughs> ให้กระเทียมได้ปะมันจะเป็นเหมือนกันไหมโอเค รู้สึกเหมือนโดนเผา ก็แย่แหละ โอ้ย ตายห่าไม่เท่าไหร่แฮะ อือหือ คราวนี้ก็ Vampire Queen Burning ก็คือต้องให้เลือดหกครั้งจะกลายเป็น Vampire Queen ว่ะ เอาดิหกครั้งเหรอ มันจะต่างกันไหมเนี่ย ผมรู้สึกว่าเกมนี้ถ้ามันมีแบบว่าใส่จำนวนของน้ำที่จะให้กินได้มันจะดีมากเลยไหมแบบว่าเหมือนว่าให้ให้กินน้ำนี้กี่แก้วอะไรประมาณเนี้ยมันจะเซ็กซี่ขึ้นปะมันจะแบบอู้ขึ้นปะเพราะว่าเกมมันคือเกมนั้นอ่ะมันต้องอู้ดิอู้อันนี้คือ Vampire Queen เหรอ โอเคคราวนี้ก็เป็นสไลด์เหมือนเดิม ไม่น่าต่างมั้งแค่มี texture อะไรเพิ่มขึ้นเฉย อะไรไงกูว่าแล้วมันไม่ กูว่าแล้วมันจะไม่ต่าง คราวนี้ paper cover rock give rock ฮารุ a cup of paper หา ก็คือแบบว่า ค้อนกระดาษอย่างนี้เหรอ อ้าว คราวนี้กลายเป็น dead ว่ะแต่เป็น dead คนละเวอร์ชัน โอ้ dead นี้น่ารักแค่เดี๋ยวแป๊บนึงต้องกลับให้เป็นร่างปกติก่อน คราวนี้กินน้ำหินไปซะจะได้กลายเป็น the rock มันจะกลายเป็นยังไงวะเนี่ยเป็นก้อนหินเลยปะโว้ว โดน paper ไปซะ เพราะว่าค้อนแพ้กระดาษ ตาย ไม่จะตายยังไงมันจะตลกตลกไหมเนี่ยอ้าวอ๋อส่วนกระดาษพัน <laughs> พันทั้งตัวเลย แค่นั้นนะ โอเค ก็ถือว่าตั้งใจทำดีนะ อันต่อไปก็คือ Give Paper Haru Cup of Sai อ๋อ ก็คือเปลี่ยนแนวคราวนี้เป็นกระดาษแพ้กรรไกร โอเค paper มันจะกลายเป็นยังไงว่าหน้ากระดาษเหมือนไอ้เมื่อกี้ป่ะ อ๋อกูว่าแล้ว แล้วก็ให้ scissor ไปฮะ กรรไกร ดูสิ โดนตัดแน่ๆเลย เออโอ้ กูไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ กูนึกว่าจะตัดเป็นกระดาษแบบฉับเฉยๆอะ <laughs> หาครึ่งเลย คราวนี้ Rock Crashing Scissor Give a Scissor โฮโลอ๋อ เป็นการวนไปเรื่อยๆ คราวนี้ก็กลายเป็น เอ่อ กระดาษ เอ้ยกลายเป็นกรรไกร แล้วก็ให้โดนกระดาษ เอ้ยไม่ใช่ดิให้โดนค้อนทับ หน้าเป็นกรรไกรแล้วก็โดนล็อกไปซะ โอ้โห เป็นกรรไกรก็คือกรรไกรเลยนะ กรรไกรพูดได้ด้วย ผมว่ามันไม่น่าจะโหด โอโอเค โอเค มันจะไม่รับแค่หัววะ เออถ้ารู้สึกที่มันเป็นกรรไกรอ่ะ เกมไม่จงใจ อันสุดท้ายที่เหมือนจะมีในแม่อันสุดท้ายดิ รอบสุดท้ายที่เหมือนจะมีในเจ้าตัวของชีตตอนนี้ก็คือ Frozen Solid Give Haru Cup of Frostbite อุ้ย Frostbite ว่ะไม่ต้องน่ากลัวแน่เลยโดนน้ำแข็งกัดอ่ะ มันจะเป็นแบบว่าเหมือนซูบารุใน Re:Zero ป่ะ แบบว่าโดนพักแช่แข็งแล้วก็ทำให้หักอะไรมาเนี่ย อ้า แล้วก็แตก อ้าว ไม่แตกปะโถนี่มันโดนแช่แข็งไม่ใช่ frostbite น้ำแข็งกัดอะไรวะ คราวนี้ Tree Burning Give Completely Tree ฮอรุ A cup of fire What ให้น้ำ tree ก่อนหนึ่งแก้ว แล้วก็ให้น้ำ grow สิบเอ็ดครั้ง โอ้โหสิบเอ็ดเลยเหรอ นี่มึง มึงทดสอบคนเล่นปะเนี่ย กลายเป็นต้นไม้ โอ้โห แล้วก็ให้ grow ฮะ น้ำ grow สิบเอ็ดรอบเลยเหรอ มึงปลูกอะไรขนาดนั้นน่ะ นี่มันต้นอะไรเนี่ย อ๋อ ก็คือ completely tree whole ก็คือมันต้องกลายเป็นต้นไม้สมบูรณ์แบบ อันนี้ไม่ค่อยเป็นไปเรื่อยๆ กูนับถือไอ้น้องนี่ว่ะแม่ง สุดยอดจริงๆเอามากี่แก้วแล้ววะเนี่ยช่างมาถึงฮะ เดี๋ยวกลายเป็นต้นไม้เต็มตัวแล้วก็รู้เองแหละ มันจะประมาณเจ็ดแล้วป่ะ ไม่เจ็ดก็แปดอะ โอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วฮะร่างกายบางส่วนเริ่มหายไปแล้ว นี่ไง เออ ไม่เห็นแล้วอะ ผมจะให้ทั้งสี่ห้าแก้วแล้วกันเพราะผมลืมว่ามันกี่กี่แก้วแล้ว ถ้าอีกสี่ห้าแก้วยังไม่เปลี่ยนแสดงว่าน่าจะครบไปเลยฮะ โหยังมีหน้าได้อีกเนาะ ไป ไฟ โดนเผาไปซะ <laughs> ไม่ฉากมันต้องหามากกันแน่เลย โอ้โหกูว่าอะไรไง หมดแล้วครับผมในส่วนของฉากตายแต่อันนี้น่าจะเป็นตัวชีตของเวอร์ชันเก่ามั้งเขาว่าตัวเต็มมันเพิ่งมาและเขาเนี่ยก็ยังแก้ไม่แก้ตามไม่ทันเพราะว่าผมเห็นว่ามันมีรอยเขียวๆเพิ่มขึ้นมาอยู่ ขอไปดูด้วยกันว่า มันยังมีอีกไหม ผมว่ามีนะ นั่นไงกูว่าแล้วมันไม่บอกด้วยไง เหลือประมาณหนึ่งสอง เหลือสามอันฮะอันนี้จะเป็นอันเพิ่มเข้ามาใหม่มั้ง ส่วนฉากตายของ player เนี่ยมาคราวนี้ อันแรกผมเห็นแล้วกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะให้ดีไหมแต่ถ้ามัน ไม่เหมาะสมก็ตัดออกแค่นั้นเลยฮะ ก็คือ Mantis Decapitation เหรอ Give Mantis Koru a cup of lust ผมว่าเข้าใจนะก็คือ Mantis เนี่ยตอนที่มัน ดึบๆกันเสร็จน่ะตัวเมียจะฆ่าตัวผู้ ใช่ปะ ผมก็เลยคิดว่า มันน่าจะเป็นทางนั้นมั้ง เพราะงั้นเนี่ยลองฮะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นอะไรต่อจากนี้แล้วมันข้ามไปเนี่ยก็แสดงว่าตามนั้นเลยฮะ แต่ถ้ายังได้เห็นอยู่เนี่ยก็แสดงว่ามันไม่มีปัญหาอะไร โอ้ น่ารักอยู่นะเนี่ย แต่หลังจากนี้ อ่า ลัช <laughs> น้ำเป็นความงี เฮ้ยตัดไปเลยวะ โอ้ shit alright alright not like this bro ตัดเลยฮะดำเลยดำเลย ไม่เห็นตายเลย <laughs> ขับออฟเซ็ก achievement โอ้ยตายแล้วไหนฉากตายกูวะ ดังนั้นเราข้ามไปอันต่อไปเลยอันต่อไปแม่งก็ยังอยู่กับไม่ได้อยู่เหรอ Give O Shit Mantis ก็คือ ให้น้ำ Mantis แล้วก็น้ำ love ฮะ น่าจะกลายเป็น สามีภรรยาเหรอ โอ้ ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้อะมันไม่ใช่แบบนี้อะ เออ อันนี้มัน love ธรรมดาดิมันต้องเป็น Mantis บวก love หมายความว่ายังไงวะ เมื่อกี้มันก็เป็น Mantis บวก love หรือว่าต้องต้องเริ่มใหม่ อันนี้ผมให้น้ำ Mantis นะแล้วก็ให้น้ำ love L O V อ่ะฮะ ถ้ามันยังกลายร่างกลับเป็นตัวเดิมอยู่แสดงว่าน่าจะมีอะไรผิดพลาดฮะ โอ้ โอ้ shit Holy shit Player dead scene ผมไม่รู้สึกว่ามันจะตายได้ยังไงเลย มันเหมือนกับว่าจะพาไปทางนู้นหมดเลยอะ กูว่าแล้ว ไม่เห็นตายเลย ไหนว่าตายไม่เห็นตายเลยอะเพื่อน มันตายเลยวะ อ่าเกมอ่ามันไม่ตายอะมันไม่ตายอะเกมเกมกูกลายเป็นเกมงั้นไปแล้วอะคราวนี้เขาเปิดแกลเลอรี่มาไม่น่ามีปะ โอเคไม่มีเนาะ ชิเมน อ๋อถ้าจะดูฉากคือดูตรงนี้สินะเดี๋ยวว่าฉากอย่างว่า ช่างมาเหนือ ไม่เห็นมีฉากผู้เล่นตายเลยวะ เนี่ย คือใช่เลยเว้ย ใช่เลยอ่ะสองอันเนี้ยคือหน้ามันใช่เลยเว้ย โอเคผมว่าผมพอกับฉากตายก่อนดีกว่าวะก่อนที่มันจะ แบบดื่มลึกไปกว่านี้ คราวนี้เนี่ยเราไปดูเจ้าตัวพวกพวก keyword ที่น่าสนใจกันบ้าง ซึ่งผมสังเกตเห็นว่ามันมีไฮไลท์สีแดงสีเขียวสีดำใส่เจ้าพวกข้อความด้วย มีสีชมพูด้วย มันดีหรือเปล่าเนี่ย ผมจะพิมพ์คำว่า milk ดูแล้วกันนะ เพราะว่า milk เป็นคำว่าสีชมพู ผมแค่สงสัยอะนะ ความสงสัยของผู้ชายก็อย่างนี้เลยฮะ หรือจะเป็นแค่น้ำนมปกติเฉยๆ อ๋ออยากกินอีกแก้วเหรอ ได้เลย ว้า โอ้ อะไรวะเนี่ย ผู้พิทักษ์แห่งนมเหรอ มันกลายเป็นนมไปแล้วว่ะ น้ำตาไหลด้วย เออ ถ้าอย่างนั้น เปลี่ยนก่อนแล้วกันฮะ แล้วมันมีคำว่าฟอร์มด้วย ฟอร์มก็คือการเปลี่ยนร่าง แล้วมันจะตายได้ยังไงวะ หรือว่าก็คือตายเหมือนเมื่อกี้ F O R M มันจะตายได้ยังไงจากนั้นพวกเนี้ยผมไม่ว่าเข้าใจเหมือนกันอ่ะฮะอ่ะ เฮ้ย อะอะอะไรวะ ทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ยออย ออยน้ำมันเนี่ยนะ เอ่ออูน้ำมันเลยน้ำมันก็คือน้ำมันเลย ตายน่าจะเป็นเหมือนท่าบีบคอปะ เอ้ยไม่เอ้ย อะไร ทำไมกินน้ำน้ำมันแล้วถึงอะไรอ่ะถ้ากินน้ำมันปกติแล้วต้องอ้วกออกมาแล้วก็ตายจากอาการอะไรสักอย่างหนึ่งปะ เอาไซด์เมื่อกี้มี inside คราวนี้มี outside ฮะ เวลาตายเหมือนกันวะเนี่ย outside น้ำด้านนอก ดูเป็นโอ้ย โอเคเหมือนกัน <coughs> นาว น้ำนาวเนี่ยนะ <laughs> นาว มันจะเป็นยังไงวะ หา นี่คือการทำให้นามธรรมเป็นรูปธรรมมากขึ้นเหรอ นามธรรมของนามเป็นรูปธรรมคืออย่างนี้เหรอ มีอันหนึ่งฮะ เลสิต เดี๋ยวนะ เลสิตจะบอกด้วยว่ามันจะกลายเป็นคูคักแคลนอะไรประมาณเนี้ย เอ้ยมันจะหามากเลยนะเว้ย ใส่ชุดขาว เฮ้ย เปียชิเมนด้วย อ๋อหา อันนี้คือเลสิต X เดี๋ยวบอกนะว่าเครื่องหมาย X ก็คือแบบว่า X ของ X Twitter อะ ไม่เข้าใจ แล้วมันมีอันหนึ่งฮะ เลเวลศูนย์เลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่เลเวลห้าเลเวลหกเลเวลเจ็ดเลเวลแปดเลเวลเก้าเลเวลสิบเลเวลสิบสามเลเวลหก เลเวลหกสิบเก้าเลเวลหนึ่งร้อยเลเวลหนึ่งสองโอเคเลเวลหกเก้า หกเก้าเลย กูไม่สนแล้วตอนนี้อันไหนอุ้ย มันไม่รู้จะใช่อย่างนั้นเลยแฮะ โอ้ คือมันไม่เป็นอย่างนั้นนะแต่แม่งมันมีส่วนหนึ่งที่มันยานออกมาโอ้ย ไอ้กูเปลี่ยนแล้วเลี้ยวหนึ่งร้อย มันไม่มันไม่ได้ชวนอย่างนั้นเลยมันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะแต่มันมีส่วนหนึ่งที่มันยานออกมาเอาเปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยน โอ้อันนี้ โอ้โอ้โอ้ สัตว์เลเวล เลเวลสองเก้าสี่ น้ำมันเริ่มแบบว่าแย่ขึ้นเรื่อยๆเลยฮะโอ้ เลเวลสองเก้าสี่โอเคไอสองเลเวลเมื่อกี้นี่ไม่ไม่ไหวเลยฮะแล้วก็มีเลเวลหกหกหก น่าจะเป็น ปีศาจ Roblox วันวะเนี่ยซาตาน โอ้สวยแฮะ แต่เซ็กซี่เกินไปหน่อยไม่เอาฮะเลด เลดมีน้ำเลดด้วยอะเลด อืมสวย ซิก้าคืออะไรว่ามันมีความหมายไหมเนี่ยคำพวกเนี้ยเอ๊ะน้ำแปลกๆด้วย เฮ้ย อะไรอ่ะเหมือนคนเอ๋อเลยอ่ะ ฮะ ซิก้าอ๋อนี่คือคำที่เพิ่งเข้ามาใหม่เหรอ yesterday ฮะ yesterday เนี่ยนะ น้ำเมื่อวันก่อนกลายเป็นคนเมื่อวันก่อน หรือว่าคืนสภาพไปเป็น ตัวก่อนเมื่อกี้ โอ้นี่คือ การตีความนามธรรมของ yesterday ให้เป็นรูปธรรมเหรอเนี่ย ว้าว สวยใช้ได้เลยแฮะ แล้วน้ำ yellow เอ้ยน้ำน้ำ yellow อ่ะก็จะกลายเป็นตัวสีเหลืองป่ะ คนไม่แปลกหรอกมั้งเออเนี่ยน้ำยังเป็นสี yellow เลย ไม่เปลี่ยนด้วย water water ธรรมดาเลยมันจะเป็นสีไหนถ้ามันเปลี่ยนเป็นถ้าเป็นสีแปลกนี่กูเออ water คือ water เลย เฮ้ยวนได้ด้วย แสดงว่ามีอะไร เอ๊ะทำไมหน้าตามันเริ่ม อุ้ยน้ำเปลี่ยนสีไปเรื่อยเหรอเออว่ะน้ำมันเข้มขึ้น อ๋อกลายเป็นน้ำฮะ <laughs> กินน้ำเยอะกลายเป็นน้ำโอเค แสดงว่าเราทุกคนในโลกนี้จะกลายเป็นน้ำนะฮะ truth อ่ะความจริง น้ำเป็นความจริง กินเข้าไปแล้วจะเป็นคนเป็นคนพูดจริงๆมันความจริงตรงไหนอ่ะ ไม่ใช่แล้ว น้ำ time อ่ะ time น้ำแห่งเวลา อุ้ย โอ้ย เวลาใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย มันคล้ายๆตัวละครใน Chainsaw Man ตัวหนึ่งเลย ที่มีชื่อว่า Darkness อะ เราลองใส่ Darkness ดูดิว่าจะเป็นยังไงวะ ตายปะเนี่ย ไม่ตาย เยเค Darkness Holy jeez คราวนี้เป็น light ขวาซ้ายเฉยเลยนะ light น้ำ light เปลี่ยนไปทางขวา ไม่มีอะไร โอเค quick อะ ความสามารถ อัตลักษณ์ อ๋อ นี่คืออัตลักษณ์ ควอนตัม ควอนตัมน่าสนใจฮะ เป็นคำที่ดูแปลกมากเลย ไม่ไม่ควรไม่ควรจะมี แต่อันนี้เหมือนกับว่าเขาจะไปเสนอแนะนำคำมั้ง แล้วก็อธิบายว่ามันควรจะเป็นอะไรประมาณนี้ ว้าว Jesus Christ sir ควอนตัม โอ้ ทาโก้ที มีคำอะไรน่าสนใจบ้างนะ randomness randomness เราอยากกินน้ำ random ไหม รสชาติที่แปลกประหลาด ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค และผมไปแอบเห็นว่าเกมนี้เนี่ยเขามีแบบว่าเป็นคล้ายๆ Easter egg ของ ตัวละครจากอนิเมะด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลองให้หมดเลยแล้วกันเนาะ มา อย่างฟรีเลนฮะ ใส่คำว่า girl ก่อน เอ๊ะ มันมันมันจะเป็นยังไงเนี่ย เออหรือว่าจะเปลี่ยนวะ girl แล้วก็ magic ก็จะได้เป็น เอลสาวมา อ่า โอ้โห เราวาดแบบอย่างเหมือนไง ต้องกายหรือเปล่าฮะ แต่ว่าไม่ได้บทพูดอะไรต่างไปเนาะ อันนี้ผมค่อนข้างจะ เสียใจนิดหน่อย แล้ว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 มันตายได้ไหม หรือว่ามันก็จะเป็นแบบว่าตัวเหมือนเดิม โอ้ fuck อ๋อตายได้แต่ว่ากลับมาเป็นร่างเหมือนเดิมปะโธ่นึกว่าจะเป็นร่างฟรีเลนแบบขอกขอกแขกแขกอีกคนนึงฮะ ยอเฟอร์เจอร์ อันนี้ก็เหมือนกันเลย ใส่ไปคำว่า girl ไปก่อน girl แล้วก็ใส่ไปคำว่า needle เหรอ เข็ม อะไรประมาณนี้ อ่า โอ้โห เสียดายอย่างหนึ่งคือมันไม่มีบทพูดแต่ว่าเปลี่ยนเป็นบุคลิกตัวละครอ่ะ คือถือว่าจะเปลี่ยนร่างไปแต่ว่าเธอก็ยังเป็นเป็นคนเป็นฮารุเหมือนเดิมโฮรุเหมือนเดิมอ่ะ อ่ะ อีกอันหนึ่งฮะ เอ่อเลมเชื่อวะ ฮิล อันนี้ผมจำไม่ได้ว่ะ แต่ถ้าให้เดานะ heal แล้วก็ maid M E I D โอ้โหมีเอฟเฟกต์ด้วยไง เปลี่ยนปะวะ เฮ้ย เปลี่ยน แล้วโอ้ แล้วก็ love เปลี่ยนปะ อ่า เป็นร่างมีเขาด้วย เฮ้ยหรือเปล่าฮะ เสียดาย แล้วก็ maid dragon maid dragon ก็คือจะเป็น maid แล้วก็ dragon เหรอวะ หรือว่าเป็น dragon ก่อนแล้วก็ maid ทีนี้มันชอบให้อะไรเป็นหลังๆก่อนอะ โอ้แล้วก็ maid มันจะกลาย maid dragon เลยไหมหรือแค่จะเป็นว่าเป็นเป็น maid แล้วก็ dragon เฉยๆไม่ใช่ตัวละครนั้นน่ะ ก็ไม่ว่ะ ก็เป็น maid dragon แล้วถ้าผมใส่ love ไปอ่ะเหมือนเมื่อกี้มันจะกลายเป็นตัวละครปะ อ๋อ อ๋อโอเค alright โอ้ใช่เลยอ่ะผมไม่เคยดูนะแต่ละครคือมันค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์กันเนาะ ใช่เลยแล้วคือมันมีการ์ตูรูด้วยการ์ตูรู แล้วก็เป็นการ์ตูรู girl เฮ้ยเป็นอีกนะขอดูอันนี้ก่อน โอ้โหคือเป็นการ์ตูรูเลยการ์ตูรูคือการ์ตูรูเลย แล้วใส่ girl เข้าไป ผมชอบการผสมคำของเกมนี้อย่างหนึ่งก็คืออย่างนี้แหละฮะ คือแบบว่ามึงไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะได้ยังไงจนกว่ามึงจะผสมคำที่มึงคิดว่ามันอาจจะผสมได้อะแล้วดูดิ เป็นไงออกมาดูดีไหม โอ้โห สักอย่างแล้วจะคิดว่ามีแค่นี้นะฮะไม่มี Chainsaw Man ด้วยเอาทุกเรื่องอะเอาอนิเมะทุกเรื่องอะ ใช้เฮลแล้วก็ใช้เป็นเซนชอเชนเชน chainsaw ก็คือแบบว่าที่เราพอคิดออกได้เลยว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ เป็นไงเมื่อกี้เสียงปรึ๊บกูไม่มีง้อ Chainsaw Man อันนี้เป็น Chainsaw Woman werewolf อ่ะเพื่อคนอยากจะแบบว่าเป็นแบบหมาป่าเดียวดาย เฮ้ย werewolf ขาดเลย werewolf ดิ เออเป็น furry ว้าวเชี่ยเท่ winter winter กลายเป็นคนแบบเมืองหนาวเหรอ โอเคเข้าใจได้อันนี้เข้าใจได้ starfish อ่ะ <laughs> starfish กลายเป็นปลาดาว โอ้ก็โอเคนะ twin ล่ะแยกร่างเหรอ อืม ไม่เหมือนที่คิดเท่าไหร่ฮะ โอเคฮะผมว่าเราลองคำพวกนี้มาเยอะแล้วกูกลับไปฉากตายพระเอกกันดีกว่า ไอเชี่ยแล้วคืออะไรกูกูหยุดกูหยุดอัดคลิปเสร็จกูเพิ่งมาเห็นว่า footage แม่งภาพค้าง เป็นตลอดเลยเวลาผมเอาอะไรไปบัง โอ บี เอส เนี่ยไม่ค้างตลอด โอเค คือหลังจากตรงจุดนั้นไปตรงที่ภาพมันค้างเนี่ยผมก็ไปไล่หาฉากจบของตัวละครเอกเราต่อฮะ ซึ่งโอเคผมจะเข้าไปดูในแกลเลอรี่ให้แล้วกัน ว่ามันจะมีอะไรบ้างคือเราจากจุดที่ค้างไปคนเล่นอีกประมาณครึ่งชั่วโมงอะแล้วเป็น footage ค้างไอสัตว์มีแต่เสียง ก็ผมก็เลยไปประมาณนึงอะฮะ อย่างเช่นอันนี้ play scene อ่ะดูให้เลยกันโอ้โหนี่มันน่าเกลียดมากเลยอะเมื่อกี้ตัวละครเราพูดโอ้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  ดูจบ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 เลยนะครับ แม่ แล้วก็มีแบบว่า โดนกัด เอื้อ กูต้องบอกย้อนเปิดกลับไปดูไอ้เหี้ย แล้วก็มีหักขาด้วยบิดแขนบิดขา เออ แล้วก็มีแบบว่าโดนจับไขว้หัวที่กูไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกันโดนจับไขว้หัวแต่ว่าเลือดออกปากเต็มเลยนะ มันกัดลิ้นอะไรประมาณเนี้ยแล้วคือหน้านางเอกกูฮะแม่งเป็นตัวอะไรแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็มีโดนเสียบจากตูดทะลุถึงปาก อันนี้โคตรสยองเลยกูดูหน้ามันดิ แมดเนตเออไอ้บางอันนี่คือแค่กูเห็นภาพเบลอๆกูก็ไม่อยากเปิดแล้วอะดูดิ มีโดนจิ้มตาอ่ะปกติ basic อันเนี้ยอันเนี้ยโคตรโคตรกูก็ไม่เข้าใจอ่ะไอ้หลายอย่างแต่แรกคือมึงก็จับกูบิดขาทำไมแล้วหน้าเป็นแบบนี้แล้วมึงจะถกกระโปรงทำไม <laughs> โดนล่มเสียบ อันนี้ก็เคยเห็นแล้วโดนกินโดนอะไรพวกนี้มีอีกเยอะเลยนะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยขนาดกูเห็นค่าเบอร์เบอร์กูยังไม่อยากกดเข้าไปดูเลยโอ้โห อะไรวะเนี่ยพี่ชาย เพราะงั้นเนี่ยก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้กับเกมของอ่า Anomalous Coffee Machine เป็นอีกหนึ่งเกมที่คือจริงๆที่ผมกลับมาเล่นต่อเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่าเกมตัวเต็มเพิ่งออกมาไงแล้วก็จะมาหาคำพวก keyword เพิ่มมาเฉยๆซึ่งไอ้หลังจากที่มันค้างไปผมหาอีกเยอะมากเลยนะเว้ยแต่ เออช่างหมดเลยฮะมันก็ไม่ได้มีน่าสนใจอยู่แล้วแหละก่อนว่าสำหรับคนที่อยากลองกันดูเนี่ยก็ link ใต้คลิปเลยฮะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยแม่งมี keyword เยอะมากเลยเยอะแบบที่ว่านั่งเล่นไปเถอะตาแตกอะแค่แค่เจ้าตัวที่เปลี่ยนร่างได้เนี่ยเจ็ดสิบหกร่างอะ ไม่ใช่ดิเจ็ดสิบหกหน้าหน้าหนึ่งมีเก้า เก้ารูปคือมันเปลี่ยนได้แบบโอ้โหเป็นพันๆอะมันเปลี่ยนได้เป็นพันแบบอะแล้วคุณต้องไปหาด้วยคำไหนผสมกับคำไหนแล้วจะเป็นคำไหนแล้วจะเป็นตัวอะไรฮะ ซึ่งบอกเลยว่า เล่นกันให้ตาแฉะ บางอันที่ผมน่าสนใจก็มีเนี่ยไอ้เมื่อกี้เนี่ยที่กูไม่ได้ที่มันหายไปไหนวะ เออ ไอไอชายอ่ะผมค้นคำว่าชายไปแล้วมันกลายเป็นอ่ะเดี๋ยวกูพิมพ์ให้แล้วกันอันนี้น่าสนใจดี โคตรสิ่ง C H I L D ชาย ปึ๊บ เออชาย กูเลยบอกไปว่ากูสงสัยจริงนะใครก็ตามที่อยู่กับมึงตอนเด็กเนี่ยนี่คือร่างมึงตอนเด็กเหรอไปเล่นกันได้ราคาสองร้อยบาทแต่เขาบอกเลยว่าชั่วโมงบินเนี่ยน่าจะเยอะมากๆเลยแหละเพราะคุณต้องต้องหาพวกคำอะไรพวกนี้เนาะถ้าที่คุณคิดได้หรือไม่ก็ผมจะให้ชีตไปถ้าเกิดว่าคุณหาไม่เป็นหรือว่าไม่ค่อยเก่งเรื่องคุณอยากจะเล่นเนี่ยมันก็จะมีชีตให้ฮะซึ่งอันนี้ทำในแฟนเกมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้มันจะมีแยกหมวดหมู่ด้วยตั้งแต่ transformation keyword date achievement ซึ่งตัวสีชมพูพวกนี้เนี่ยมันคือเอ่อ อย่างนั้นนะฮะมันมันอย่างนั้นได้อะ อะไรประมาณนี้ส่วนพวกนี้จะเป็น keyword ซึ่งอันนี้เนี่ย มันคือเป็นตัวของเวอร์ชันเก่านะเว้ยเขาว่าเปลี่ยนเขียวๆอะไรพวกนี้ไหมอันนี้คือจุดที่เขาจะเพิ่มเข้ามาซึ่งมันเยอะมาก นั่นเลยฮะ ก็สำหรับคนที่อยากเราก็ดูกันที่ใต้คลิปเลยแล้วก็แล้วตัวของชีตนี้เนี่ยผมจะทิ้งไว้ให้ด้วยสำหรับวันนี้กับเกมของ Anomalous Coffee Machine ขอตัวลาไปก่อนด้วยกันครับผม จะมีคลิปเกมนี้อีกไหมเดี๋ยวค่อยดูด้วยกันเนาะถ้าเกิดว่าผมอยากจะกลับมาเล่นแล้วก็กลับมาหา keyword ต่อเนี่ยก็อาจจะกลับมาเพราะว่าเจ้าตัวของฉากตายของพระเอกเนี่ยมันยังมีหลายอันที่น่าสนใจมากเลยถึงมันอาจจะดูเปิดไม่ได้ก็เถอะแต่ว่าผมอยากจะหา แล้วผมไม่อยากจะไปหาเรื่องคนเดียวอ่ะผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นด้วยอ่ะอย่างเช่นเจ้าตัวของไอ้ไอ้ไอ้เนี่ย กูอยากจะรู้บ้างเลยว่ามันคืออะไร หรือว่าไอ้เนี่ยที่มัน แปลกๆอ่ะไอ้นี่ก็อันนี้ไม่แปลกเท่าไหร่อันนี้ขาอันนี้ตัวนางเอกเออประมาณนั้น หรือว่าจะเป็นแบบไอ้เนี่ยหรือจะเป็นแบบไอ้ไอ้เนี่ย ไม่น่าสนใจนะแต่นั่นแหละฮะผมว่าเกมก็มันจะเปิดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะงั้นเนี่ยอาจจะมี part หน้าหรืออาจจะไม่มีก็ดูก่อนแล้วกันครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนกับเกมนี้ บ๊ายบายผมเจอกันครับ เกมนี้แม่งทำกูสยองไม่พอทำกูเซ็งอีก มึงได้เวลาเจอกูแล้วคราวเนี่ย กูจะจัดให้หมดทุกร่างเลย อี